ยามามี เดี๋ยวให้ leader อยู่ตรงกลางดีกว่านะครับ
โอเค Let's go Let's go
leader ครับ
ครับ
ขยับไปนิดนึงได้ป่ะ
ก็อย่าไปโอเค
โอเค
อ๋อตื่นเต้น
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคเรามา
โอเค
ต้องเอ่อต้องพูดเปิดตัวด้วยไหมครับ
เดี๋ยวรอ
โอเค โอเค three two one สวัสดีครับ พวกเรา DEXX
ทีละคนเลยค่ะ
เรียงจากขวาไปซ้ายเลยครับ
สวัสดีครับ อู๋ได้ครับ
สวัสดีครับป๋อ DEXX ครับ
สวัสดีครับเจมส์สู DEXX ครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ DEXX ครับ
สวัสดีครับยิม DEXX ครับ
สวัสดีครับทีที DEXX ครับ
วันนี้ค่ะได้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างแฟนๆมากันเนืองแน่นเลย
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เราแบบ ก็จะพูดไงดีอะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราซ้อมกันหนักมากๆเลยครับผมแบบหลาย ๆ คนก็ทั้งทำงานเช้าอ่ะก็มาซ้อมอีกตอนเย็นหรือบางคนก็
ใช่ครับผม
ซ้อมตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นคือ เราพยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากสุดครับ เพราะว่าด้วยความที่พูดตรงๆเลยว่าเราทุกคนก็ แบบ ทั้งอ่าก็อย่างอ่าก็อย่างเช่นแบบว่าอูกับกระป๋อใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็แบบว่าด้วยความที่อูกับป๋อก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเป็นนักแสดงต่อส่วนเราก็จากนักแสดงมาเป็น บอยแบนด์
ใช่ครับผม
แต่เราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนแบบหรือว่าเราเนี่ยก็มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรประมาณนี้ครับผมแต่สิ่งที่สำคัญมากสุดคือการซ้อม
ใช่ครับผม
เราใช้เวลา train กันนานไหมคะ
โอ้โหประมาณ
นานนะ
ถือว่าตั้งแต่วันแรกที่เราสองแคมป์ถือว่านะใช้เวลานานพอสมควร
นานพอสมควรเลยครับ
วันแรกที่แบบรู้ว่าเราจะได้ออกซิงเกิลกับพี่ๆเราก็แบบนานเหมือนกันใช่
ประมาณสองเดือนครึ่ง
ครับผม
ประมาณ
สองสามเดือนสองสามเดือนใช่ครับผม
การรวมตัวก็คือคัดเลือกกันเองเลย
อ๋
ว่าแบบเฮ้ยว่าคนนี้คือจะมาอยู่แก๊งเรานะ จะมาอยู่วงเรานะ
คือ
พูดยังไงดี
คือเอาจริง ๆแล้วมันอยู่ที่ อ่าคือจะพูดยังไงดีครับ ความชอบของเด็กแต่ละคนซะมากกว่าครับเพราะเพราะว่าแบบอย่างเช่นแบบ ก็อย่างเช่นพี่ออปชั่นอย่างเงี้ยมันก็จะอ่าก็จะมีการถามก่อนว่าแบบสนใจไหมใครชอบตรงนี้แบบจริงๆไหมมันหนักนะมันเหนื่อยนะ อะไรประประมาณนี้ครับผมใช่
ซึ่งผมก็อยากจะพูดคือจริงๆพี่ออฟเขาเป็นคนแบบว่า <coughs> ตามใจเด็กนิดนึงเด็กคนไหนแบบว่าอยากทำอะไรเขาก็จะวางแต่ละโปรเจกต์ไว้เลยอย่างของเราตอนแรก
เฮ้ย
อย่างของเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
คือเมื่อกี้ผมใช้แรงไปเยอะครับ
อ่า
คือจริงๆของเราตอนที่เต้นเพลง Ribbon cover ตอนนั้นสามคน
สามปีแล้วฮะ
สมัยยังหน้าเก่าอยู่เลย
ใช่แต่ตอนนั้นเนี่ย
เออแบบเจมไม่เจมเจมเองเจมเอง
ใช่ใช่ ซึ่งตอนนั้นพี่ออฟก็ได้ถามแล้วว่าจะทำบอยแบนด์กันไหมตอนนั้นเราก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมครับพี่ออฟผมก็ยังไม่พร้อมก็เลยอยากเล่นซีรีส์ก่อน
ใช่ครับ
แต่พอตอนนี้แบบว่าเล่นซีรีส์แล้วทำโปรเจกต์อื่นไปแล้ว แล้วก็อยากท เริ่มทำอยากทำบอยแบนด์แล้ว
อืม
ก็พี่อ๊อฟก็เสนอแล้วก็ถามพอดีแล้วก็เลยตอบตกลง
ใช่ครับผมแต่ผมต้องขอพูดก่อนว่าแบบกว่าที่จะมีวันนี้ได้เอาจริง ๆ มันไม่ง่ายเลยเนาะเพราะว่าคือจะพูดไงดีมันคือเราแบบว่าเราก็ชื่นชอบในการแบบร้องในการเต้นอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเคยเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราอยากมาแบบเออแบบอยากเป็นบอยแบนด์หรืออยากอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่
ให้เท่ากับ tier ที่เขาแบบกำลังทำทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้อะไรครับผม ซึ่งก็ถามว่ากดดันมากไหมก็ค่อนข้างมาก
มาก
ใช่ครับผม
อย่างเช่นตอนที่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็จะแบบ react ตาม feel หรือว่าแบบใช้ เรียกว่า feel feeling มากกว่าเป็นส่วนใหญ่นะแต่พอเป็นแบบว่าบอยแบนด์มันก็จะมีสิ่งที่ผมแบบทำไม่ได้ในในช่วงแรกๆแบบว่าต้องแบบทำยังไงให้ตัวเองดูหล่อดูแบบดูอะไรนะซึ่งผมเป็น
คุณอยู่นิ่งๆ
แบบว่า
คุณก็หล่อ
เออหล่อแล้ว
ผมอยู่ไม่นิ่งไงตอนเนี้ย คือผมอยู่ไม่นิ่ง ใช่แล้วผมก็เลยแบบเครียดหนักมากแบบผมก็พยายามดูอู่ครับอู่เขาเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
Inner inner
inner ต่างๆอะไรเงี้ย
หุ้ยไม่ไม่สีดำ
อ้าว
เอาไม่ใช่แบบว่าแบบไอตอนแรกจับแล้วก็มองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขา
ไม่แต่จะบอกว่าที่อูทำได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เจมเป็นคนสอนหนูอีกทีนึง
ไหนไหนเบี้ยวๆหน่อยสิทำยังไง
เวลาเต้นเหนื่อยอะก็หน้าออกเหมือนกันก็ไม่ไหว
อุ๊ยแต่เอาเอาจริงแบบพี่ๆทุกคนคือเหมือนทุกคนเขาแบบ inner ดีประสบการณ์ดีอะไรเงี้ยตีก็แบบดูพี่ๆเป็นตัวอย่าง
แล้วตีดื้อหรือเปล่าครับ
ไม่ดื้อครับ
แล้วความดื้อตัวอย่างจากใครมาดูจากใครมา
ข้างๆหรือเปล่า
ครับผม
อ่ะแต่ละคนคือแบบว่าวัดความพร้อมของเรายังไงในการที่แบบมารวมตัวกันเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเออเรายังไม่พร้อมเนาะอ่ะเริ่มจาก
จริงๆเราเราเรามีเรียนแบบเออเรียกว่าเรียนแบบพวกพื้นฐานการร้องพื้นฐานการเต้นใหม่หมดเลยครับผมก็เราก็เราก็จะรู้ว่าแบบเราต้องแบบฝึกตรงไหนเพิ่มมากขึ้นฝึก
ก่อนเลย
inner ตรงไหน แล้วก็ฝึกแบบการเต้นยังไงมากขึ้นเนี่ยครับผมใช่ซึ่งครูซึ่งการซ้อมแต่ละครั้งก็จะมีคอมเมนต์จากคุณครูครับผมก็เราก็จะได้รู้แบบว่าแต่ละคนขาด inner อะไรบ้างขาดแบบพื้นฐานตรงไหนบ้างครับผม
ใช่ครับ
งั้นถ้านับไปถึงวันแรกที่เริ่มรวมตัวจนถึงวันเนี้ยที่เดบิวต์อะเราคิดว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โหเอาจริงๆ
กี่เปอร์เซ็นต์
พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยแต่แต่ในความรู้สึกคืออยากที่จะเก่งมากกว่านี้
ใช่
ใช่ครับผมแบบเราคือเรารู้สึกว่านี่แค่ซิงเกิลแรกนี่แบบมันให้กับมันให้อะไรเรามาแบบหลาย ๆ อย่างมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะเกี่ยวกับ skill หรือว่าอะไรก็ตามแต่
อืม
ก็ถ้าตอนนี้เราน่าจะประมาณแบบ สามสิบ
โอ้ยถ่อมตัวจังพี่เจมส์ร้อยแล้วค่ะ
พี่เจมส์ร้อยแล้วเหรอ
ผมสามสิบ
ไม่ ก็คือตอนนี้เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมถึงแม้ถึงแม้จะร้อยเราก็ต้องเกินร้อยไปอีกใช่
ไม่แต่ว่าอู๋อะเป็นคนที่หมายถึงว่าเห็นพี่เจเพราะว่าอู๋อะเต้นไมเคยเราเคยเล่นเต้น cover Maestro กันใช่แล้วอู๋อะอันนั้นคือครั้งแรกที่อู๋ได้เจอพี่เจมส์พี่เตอร์พี่ยิมด้วยใช่
เกือบน้อยใจแล้วเนี่ยไม่พูดชื่อคนอื่น
ว่าเจอ เออ
น้อยใจหมดแล้ว
ตีด้วยปอด้วยหมดนี่เลยเออใช่คือหมดคือหมดนี่เลย
เออพอดี
ท่องสิลูก
ใช่
บอยแบนด์ลองท่องสิลูก
ครับ
ลองบอกสิว่าเราเป็นบอยแบนด์
ใช่ครับ ไม่
อย่า
เราเจาะถูกคนด้วยนะ
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่า อย่างเช่นแบบ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
อย่างอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นท่อนของตีเนี่ยแบบเพราะฉะนั้นเริ่มก่อนเนี่ยคือตอนตอนนั้นคือตอนแรก ๆที่ได้เนื้อเพลงแล้วเรามาร้องเนี่ยเสียงเรายังหลงอยู่เลย
อ่า
อ่าแต่ว่าพอได้ฝึกนานๆเข้ามันก็แบบว่า
มันก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่
ครับอยู่ไงนะครับเมื่อกี้
ต่อนี้
มาต่อเลยฮะพี่อูอูครับ
ไม่ก็อยากจะบอกว่าหมายถึงว่าแบบเห็นเห็นถึงแบบการพัฒนาของทุกคนมาก ๆเลยอะไรอย่างนี้ ตอนแรกอู๋ก็แบบมันมีช่วงหนึงที่ไม่ได้เต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าได้กลับมาปรับพื้นฐานพร้อมกันกับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยมันเริ่มกลับมาตอนแรกขาแข็งๆแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วใช่ฮะ
แต่ก็เปิดตัวได้ซิงเกิลแรกที่มันหนักทั้ง part เต้นแล้วก็ part ร้องด้วย
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็คือต้องพูดเลยว่า <laughs> กว่าจะกว่าจะมาเป็น Clang Clang ได้อะพวกผมคือนวดกันแล้วนวดกันอีก
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ต้นขา
ใช่ครับผม
มันมันเต้นมันใช้พลังเยอะใช่ไหมมันใช้กล้ามเนื้อเยอะ
โอ้
ใช่ครับผม
โอ้ยถ้าถ้านับตั้งแต่วันแรกคือเหมือนวันแรกวันแรก ๆ คือแรงพวกเราแบบไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เราต้องแบบไปแบบ firm ร่างกายมากขึ้นต้องไปวิ่งต้องไปทำอะไรมากขึ้น ซึ่งแบบเรียกได้ว่าตื่นมาแต่ละวันคืออยากนวดมากเลยฮะ
ใช่ครับผมทั้งนวดโป๊กอัดโปรตีนอัด carb อัดทุกอย่างเท่าที่จะอัดได้ครับผมเพื่อที่จะได้มีแรง
เสริมก็อัดเยอะครับเข้าได้เลยนะครับ
ลูกค้าเข้าได้นะฮะ
เพราะจริงๆบอกยังไงบ้าง
เรามีทักษะการเต้นอยู่แล้ว
ครับก็โหยเอาเอาจริงคืออย่างเหมือนพอเหมือนอูเลยครับที่เหมือนเราห่างหายจากสิ่งนี้มานาน
ใช่ใช่
เป็นเป็นปีปะน่าจะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วถึงแบบกลางปีนี้เลย
อ่าใช่แต่จะมาเป็นช่วงๆ
มาเป็นช่วงๆ แล้วแต่โปรเจกต์
ใช่แบบ
แต่ว่า
แบบที่รักครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ แต่ว่าเราไม่ได้ train กันแบบจริงจังแบบมานานมากๆแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมา train ก็ตอนแรกก็เหมือนเริ่มใหม่นิดนึงเหมือนกันครับอืม
ตัวมันแข็ง
เป็นบอยแบนด์มันต้องแบบโอ้โหมันไม่ใช่เต้นคนเดียวไง
ใช่
มันยากเลยนะ
มันลายต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ปรับลาย
อ่าใช่
ต้องมีการ blend เข้ากันอะไร
กับเคมีวง
ใช่
ยากไหมกว่าจะแบบว่าให้ทุกคนมันอยู่ในลายเดียวกัน มันแบบพอดีกันไปด้วยกันไม่ดูใครแบบมากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
โหยากครับ เพราะคือจะพูดยังยังไงดีครับ คือแต่ละคนจะมี groove ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแบบว่าโอเคอย่างยกตัวอย่างเช่นอูจะเป็นคนที่มี groove ชัดมากแบบ groove คือเป็นคนคือผมรู้สึกว่า groove มันไม่ <laughs> ตี เฮ้ยเห็นเห็นตีทำแบบนี้แล้วห่างห่างห่างตาเลยน่ารักครับไม่ใช่ก็นั่นแหละก็แบบว่า คือมันก็มีการเกี่ยวกับแบบว่าโอเคแบบใครที่แบบเยอะเกินไปก็ไม่ดีใครที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีการปรับลายกันค่อนข้างบ่อยอยู่ครับใช่
เหมือนเรามาเจอกันตรงกลางเนาะ
ใช่
ใช่แบบหาสีม่วง
ฮะฮะอ๋อตรงกลางสีม่วง
ไม่คือสีแดงกับสีน้ำเงินไงแล้วเราก็หาตรงกลาง
อ๋อ
แล้วทำไมต้องสีแดงกับสีน้ำเงิน
ไม่รู้อะปกติพี่เห็นเวลาแบบเวลาคนเขาขับรถอะไรอย่างเงี้ยเขาว่า
อันนี้มุกปะเนี่ย
ไม่มุกพี่ ผมเห็นบ่อยนะแบบว่ารถแบบอ่ะอย่างอย่างดูออปติมัสพรามเนี่ย สีแดงน้ำเงิน
เอาแล้วแบบใช่ไม่ใช่
ตรงกลางก็คือ
เออไอตรงกลางคือ
ตรงกลางคือสีมาชนกันเป็นสีม่วง
แล้วรถของ DEXX ล่ะสีอะไร
เราจะฉันอยากคุยด้วย
อันเนี้ย
แต่ว่า
พี่พี่กำลังตั้งใจฟังมากว่ามันแบบ
หรือว่าเราจะไปคุยกันที่บ้านดี
แต่ เอ็ม วี ที่ปล่อยไปนี่คือติดเทรนด์แบบหนึ่งติดเทรนด์ต่างประเทศ
เออ
แล้วตอนนี้เป็นเป็นเพลงที่แนะนำใน YouTube ด้วยนะ แนะนำว่าควรกดฟังพี่เลยอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
ครับอ่ะใครพูดบ้างดีนะ
ปอปอพูดบ้างอะ
ครับก็โหยคือที่จริงเราก็เห็น feedback แล้วตั้งแต่วันที่ปล่อย เอ็ม วี เลยทั้งใน X ทั้งแบบใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆ มากๆเลยครับที่ชื่นชอบผลงานเราแล้วก็จะทำเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆซิงเกิลเลยครับ
อืม
อืม
เออชื่นใจเนาะมาขนาดนี้แล้วได้อย่างนี้เลย
เอาจริง ๆ ถามว่ามันหายเหนื่อยยังก็ยังครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีงานใหญ่ที่จะต้องไปโชว์กันอีก
ใช่ครับ
ใช่นะครับผม ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ฝาก DEXX ทุกคนนะครับผมไปเชียร์กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะทุกคน
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับฮะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
เฮ้ย
วันนี้วันวันอะไรอ่ะ
วันนี้วันพฤหัสปะ
ว้าว
วันนี้
วันนี้วันพฤหัส
แต่ตีบอกก่อนนะวันที่ ยี่สิบเก้าอ่ะมีมีเพลง
หนักมาก
ฮะฮะอะไรนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงอะไรตีเพลงอะไรอ่ะ
รอดูกันดีกว่าครับ
แต่หลายคนบอกว่าวงนี้คือ
แต่ว่าสำหรับงานวันนี้คนเยอะ
อ่าบอกว่าแต่หลายคนบอกว่าวงนี้จะมีคิวเหรอคะคิวแต่ละคนก็ฮอตขนาดนี้รวมวง
โอ้ย
พวกผมชอบทำงานมากเลยครับ จริงๆผมแบบวันหนึ่งสองสามงานได้เลยครับ
อ่า
ได้ได้ไหมอะ
ได้เลย
พี่แกมีคิวใช่ไหมคะ
มีครับผมมีครับได้ครับผมผมไปจีนตอนเช้ากับตอนเย็นมาทำงานไทยได้
โอ้ยอันนี้จริงนะฮะผม
อันนี้จริง
บินบินมาถึงคือมาถึงมามาห้องซ้อมเลย
ใช่
กระเป๋าเดินทางเลย
ใช่
แล้วก็จะบอกว่าพวกเราก็ทำงานได้คือปกติเวลาที่ที่ตีที่ตีสามเนี่ยตีจะบอกว่าตีสามารถแบบตื่นได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเราก็พวกเราวงพวกเราวง DEXX ก็สามารถตื่นได้ตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่พวกเราวง DEXX คือไม่ไม่นอนไม่นอนเลย
ไม่นอน
ใช่
เลยอ่ะ
นอนบ้าง
นอนเถอะ
นอนเถอะเหนื่อย
เป็นบอยแบนด์เนอะ
อ๋อใช่ครับพี่บอลมันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่พี่อะอยากรู้ว่านิยามของ DEXX เนี่ยเอาจริงๆอะนิยามของ
D E X X
อ่าครับผม D S X ก็ย่อมาจาก Diverse Element of X X ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็มัน
พูดต่อเลย
ครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะครับคือสมการของมันก็คือเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างเช่นอ่ะอยากเป็นนักร้องใน part นี้หรือว่าอยากเป็นนักแรปหรือว่าเป็นแบบนักแสดงหรือว่านักรักอะไรอย่างเงี้ย
ใครใครนักรัก
ไม่มัน
เจมส์รักใคร
ไม่คำมันพ้องกันพอดี จริงมัน ฮะ
ไม่แต่แบบว่า แฟนๆมองภาพไงอยากให้มองว่าเออ วง DEXX เนี่ยภาพที่แฟนๆจะเห็นคือเป็นแบบไหน
ใช่ครับผมมันก็แล้วแต่ทุกคนจะเป็นเลยใช่ครับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันก็แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับสไตล์ของพวกเราทั้ง หก คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สไตล์แต่อยากรู้ว่าหกคนเนี่ยมีสไตล์อะไรที่เสิร์ฟแฟนๆที่แฟนรู้ว่าอุ้ยลักษณะแบบเนี้ย
อ่ะ
คือ ตีตีนะเออ
ตีตีตี DEXX เป็นแบบไหนคะตีตี DEXX นะ
อยากทำท่าอนุญาตเลยลูก
เอาจริงๆอ่ะที่ที่
พี่อุตส่าห์เปิดพี่ตีเลยนะ
ที่ตีที่ตีติดแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นคำเนียมของเวลาเราทำตัวน่ารักกับใครสักคนแบบเวลาสมมติเจอพี่พี่สื่อมวลชนหรือว่าเจอพี่แบบมามีหรือว่าเจอพี่พี่ด้วยด้วยกันเองก็เล่นครับ เวลาเราพูดถึงมามีก็คือเหมือนความรักที่แม่มาให้กับเรา
ทำเสียงแบบในไลฟ์ไปดิ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบหน้ามีเมื่อกี้
แต่ว่าก็ รักทุกคนเหมือนกันนะ
พี่ได้คำตอบอย่างว่า
อันนี้ ความน่ารักถูกไหมคะ
ส่วนความน่ารักแล้วก็
เดี๋ยวแปลเดี๋ยวหนูแปลให้หนูแปลให้
แล้วก็ เอ่อเราก็จะมี อย่างเช่นคำว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่พี่เจมส์บอกเนี่ยเราก็จะมีความชอบในแนวแนวเพลงที่แตกต่างกันไป แล้วก็สไตล์การแต่งตัวด้วยใช่ไหมอย่างเช่นพี่ยิมเนี่ย เขาก็จะแต่งตัวเท่หน่อย
ซึ่งในใน เอ็ม วี เนี่ยเราได้เล่าไปแล้วนะว่าทุกคนจะมาในแนวในแนวหลาย ๆ สไตล์ซึ่ง เอ็ม วี เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถืออะไรคนละชิ้นที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มาประกอบเป็นเอ่อยุคติ
รถรถรถ
รถ
รถของ DEXX มาประกอบเป็นรถของ DEXX นะครับ
ชอบมากคนนี้ติดใจติดใจ
เลยเลยเลยเป็นวง DEXX ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม
เอาใหม่พี่ถามคำถามว่า
สามารถแบ่ง
ว่าแต่ละคน character ตีตี DEXX เป็นแบบไหน
น่ารักบ้างเท่บ้างอะไรแบบนี้
พี่สามารถแบ่งเป็นสอง part ได้แล้วพี่ อะไรอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยิมก็จะมีโซนที่ เท่เซ็กซี่อ้วน เอาจ้ำม่ำก็ได้อะ เท่เซ็กซี่ จ้ำม่ำ
หนึบหนับ
เอ่อเป็นเป็นเป็นแบบ
ปุกปุย
เป็นเป็นเป็นกับตีอีกนิดนึงอะครับ
คืออะไรอ่ะน่ารัก
น่ารัก
พี่นักข่าวขำดังมาก
คือ character คล้ายๆกันเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้
คือโตมาตีจะเป็น
โตมาตีจะบึกบึนไหม
โตมาเราก็ต้องบึกบึนตามอายุ
เป็นไปตามวัยเป็นไปตามวัย
ผมใช่ไหมฮะสงบนิ่ง คูลหมาป่า เดียวดาย
พันอะไรอ่ะ
ครับ ฮะ
หมาป่า
ไซบีเรียนฮะ
โอ้ย
หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายที่ ฮะ หมาป่าเดียวดายบนเยือกเขาน้ำแข็งครับผม
พี่เจมส์
อ่ะพี่เจมส์
เฮ้ยนี่สายใหม่ก็เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไฮไลท์ผมก็นั่นแหละครับ พูดถึง character ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
character ของพี่เจมส์ DEXX เนี่ยเป็นยังไงคะอ่ะ
เอ่อจริงๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่า
ผู้ใหญ่หน่อย
อ่ะมันคือจะจะบอกว่าเราแก่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น
แก่สุดแล้วไงก็คือ leader คอยคุมน้องๆ
ไม่มีก็ character ก็น่าจะจะเป็นแบบว่าแบบคือ feel แบบแรงๆหน่อยอ่าแบบมันๆหน่อย
เร็วแรงเร็วแรงอะไรนะ
เร็วแรงเหมือนกับปกติ
เออปกติอะ
เออปกติปกติใช่ครับก็จะรู้สึกว่าจะชอบแบบมีอ่าเป็นคนที่มีความ hype ใช่แบบแบบ go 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 มามามา let's get it let's get it อะไรประมาณนี้
เป็น energy เหรอ
energy ของวงคือ
ได้ไหม
จริง ๆ ก็ทุกคนเป็น energy วงได้หมดครับ แบบบางบางทีก็มีคนอ่อม เราก็ boost เราอ่อมก็ฮะไม่มีใครอ่อม
มีใครออมกูออมเลย
ได้ครับ
ง่วง
อ่ะ
อ่า
อ้าว
โอ้ยเราไม่ต้องแซวเขา
เอามาตอบมา
อ่ะพี่ปอแล้ว
โอ้ย character หรอ น่าจะเป็นแบบคนนิ่งๆในวงคนหนึ่ง
จริง
พีเตอร์ก็นิ่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยก็ก็จริง
เออ แล้วก็ <laughs> สงบหน่อย
อ่า
เออ สงบหน่อย
นิ่งๆหน่อย
แล้วก็จะซึนหน่อย อาจจะง่วงหน่อยบ้างในบางครั้ง
ไม่หน่อยฮะ น่าจะเยอะ
เป็นคนแบบเย็นๆใช่เย็น
อ่าเป็นคนเย็นๆ แต่ว่าผมก็จะมีเพื่อนที่อยู่ตรงขั้วตรงข้ามผมอีกคนหนึ่ง
อ่าอูเป็นยังไงอูเด็ก
ๆอ่า
ก็เออเออใช่ครับ
เฮ้ย พูดเลยเหรอ
เบียว
อันนี้ก็อ่ะนับเป็นหนึ่งอย่างก็ได้ครับ ตลกครับ แล้วก็อ่าอาจจะเบียวด้วยอูดูแบบว่าการ์ตูนเยอะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แต่เบียวแล้วคุณหล่อนะ
จริงปะ
แต่มีเสน่ห์มากเลยนะ ความเบียวของคุณนะ
ฮะผมโอ้ย
เอ้ยเอาจริงด้วย
ก็แบบบางทีก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเรื่องความเบียวอะไรเงี้ย แต่ว่าก็หวังว่าจะเป็นความเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆได้อะไรอย่างงี้ ใช่ในวงครับผม
ใช่ครับ
สรุปตลกอย่างเดียวเลย
ก็น่าจะจริงๆก็ไปแนวนั้นนะฮะ
เซ็กซี่ด้วย
เซ็กซี่ด้วย
เวลาเต้นก็คือมีเท่ด้วยครับ ใช่ใช่
แต่เวลาพี่อยู่เขาเต้นเขาเท่จริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
รับประกันได้เลย
ตีก็เท่ครับ
ตีก็เท่เหมือนกันนะ
เท่แบบนี้เลยนี่
อ่ะโอเคอ่ะให้ฝากเพลงเถอะ
ชอบอ่ะ
อ่ะฝาก
ชอบ
ฝากวงของเราหน่อยการเดบิวต์ครั้งแรก
อ่า
ผมก็ได้อะ
โอเค
เฮ้ยโอเค
อ่าคุณบ้าง
ครับผมก็ฝากเพลง Clang Clang ด้วยนะครับ ก็เป็นซิงเกิลแรกของ
ครับ
DEXX นะครับ ก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ ดี เอ็ม ดี Music นะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็สามารถรับชมได้ทุก streaming platform แล้วนะครับผมก็ แรงไม่เท่า Clang Clang หรอกเอาจริงป่ะ
เจมส์สู้หน่อย
จริง
เราอะเร็วแรงอะ
เหมือนกับปกติ
โอ้
อ่ะต่อต่อ
ต่อต่อครับผมก็สามารถรับชมได้แล้วครับ <laughs> สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมใครอยากที่แบบมีเสียงรอสายหรือใครที่อยากโหลดมาฟังนะครับผมก็สามารถที่จะไปฟังกันได้แล้วแล้วที่สำคัญเลย เอ็ม วี ปล่อยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ทำ challenge กับพวกเราได้ด้วยนะครับผม
พวกเราเป็นสายส่องอยู่แล้ว
ใช่
ถูกต้องส่องไม่ว่าจะอยู่ใน X
ใน TikTok
ใช่
หรือว่าใน
ไอ จี
ไอ จี
ใช่ครับ
และในไหนอีกฮะ
YouTube
อ่า
ใช่ครับผมก็สามารถพิมพ์แบบเออแบบติชมแนะนำหรือว่าเล่น challenge ได้เลย พวกเราชอบส่องมากๆนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อันหนึ่งก็คือชื่อด้อมที่ประกาศไป
อ่า
ทำไมเป็น ดี เอ็กซ์
ดี เอ็กซ์ อ่าอ่าโอเคครับผมก็ DX นะครับผมซึ่งคำว่า X อะครับมันก็เป็น the element หนึ่งที่มันอยู่ในองค์ประกอบของ DEXX เหมือนกัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะขาดองค์ประกอบนี้ได้เลย ก็เลยเป็น DX ครับ คือเน้นคำว่า X เลย เพราะว่า อุ๊ย นี่ X ปะไม่ใช่อุ๊ยโทษทีเออนั่นแหละครับผมก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมว่าพวกเรารู้สึกขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ support ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้นะครับผม Love you นะครับ DX
รักนะ DX
ลองพูดพูด DX รัว
อ่ะ DX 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 DX
เด็กเด็กเด็ก
เฮ้ย จริงนะเนี่ย
ๆอุ้ยเห็นไหมกลายเป็น DEXX เฉยเลย
ใช่
ตีมามีไปมามี
อันนี้ขายเท่แล้ว
โอเค
ครับ DX
อันนี้อยู่กับปู่ปะเนี่ย
ใช่
อยู่กับปู่เยอะปะเนี่ย
ไม่ผมไม่ทำใช่เหรอ
ทำใช่
ผมไม่ได้ทำ
อ่าน่ารักครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ